เห็นไหมวะ ไม่ค่อยเห็นอ่ะ ไปนะพ่อจะได้ไปซื้อนี่ลอตเตอรี่จะได้พ่อจะได้ไปซื้อนี่ลอตเตอรี่ไง ตึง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  ถ่ายแล้วจ้ะ
ถ่ายถ่ายยังไง
ถ่ายแล้ว
เดี๋ยวนะ
ตั้งเป็นวิดีโอแล้วจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืม อืม นี่นะครับวันนี้มา ทำหวยกันที่ศาล เจ้าพ่อ เจ้าพ่องูนะครับได้เลข หนึ่งสี่หก ใช่ไม่ใช่ไม่รู้ นี่เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ถ้าใครเชื่อก็ลองดูใครไม่เชื่อก็ไม่ต้องลองนะครับ อาจจะมาหรืออาจจะไม่มาหนึ่งสี่หก ลองลองดูนะครับ หรือให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ถ้าไม่เชื่อก็ไม่ต้องซื้อนะครับ ลองดูนะครับนะ ลองดู ห้าบาทสิบบาทสนุกสนาน คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับหนึ่งสี่หก